สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินโมจิ brownsugar กันนะครับ ราราคา ยี่สิบ บาทเองครับ
เย้ เอาเลย เอ เอส เลย
เอเตอร์ กินยังไง ผมหาไม้จิ้มไม่เจอครับ เอาไม่ออก เราเอาไม่ออก เอาไม้ดิ มันจะได้แบบ อืม อืม
บอกด้วยรสชาติเป็นยังไงไหนข้างในมีอะไร
ไข่มุกนะครับ อืม
อร่อยไหม
โอ้ไม่นะครับ ดูสิครับ อืม
ไส้แน่น
อืมอืม อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
มันมีไข่มุกใช่ไหม
ใช่ เมื่อกี้ผมเพิ่งถ่ายไป
ตรงเปลือกมันเหนียวใช่ไหมลูก
ค่ะ อืม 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 ดูสิครับ
ไหนลูก
หนังหลุดแล้ว
อ๋อ ข้างนอกมันเหนียวหนึบหนึบ แล้วตรงกลางมันเป็นรสอะไรอะลูก
ไข่มุกบาซูก้า
ไข่มุกบราวน์ชู
เนี่ย
เฮ้ยมีไข่มุกด้วยเหรอไหนเอามาเอามาดูดิ อืมมีไข่มุกด้วย แล้วเป็นรสชาติชานมไหมอะ
ค่ะ เหมือนเสียไอศครีมแบบนี้นะครับ มันต้องไปล้างมือสักสามชั่วโมง
ล้างมือสามชั่วโมงเลยเหรอ เขาไม่ให้ไม้มาเหรอหรือเรามองไม่เห็น รุ่นโมจิยังให้ไม้ไม้จิ้มมาเลยเนาะ อันนี้ไม่ให้ไม้จิ้มอ่ะหรือก็ให้ช้อนตัก ทำไม่ดี
มันต้องมีคนทักว่ามันไม่เอาช้อนมาหรือส้อมมา
เออต้องมีคนทักแน่เลย
แต่ไม่ไม่เอาส้อมมาช้อนมาในมือเนี่ยดู มันโฆษณาเขาถือกันยังไงอ่ะ
อะไรนะ
มันโฆษณาเขาถือกันยังไงอ่ะ
โฆษณาเขากินยังไงอะลูก
โอ้ไข่มุกเยอะมาก
ไข่มุกเหรอลูกอร่อยไหมครับ ไข่มุกน่าจะแข็งนะ
ไข่ของแข็ง
ไข่มุกแข็งเหรอไม่นุ่มใช่ไหม ไหนไหนไหนเอาไข่มุกมาโอ้ แข็งหรือนิ่ม
แข็ง แม่ปูช่วยกินหน่อยได้ไหม
ไม่กินแล้ว
เอาให้ดูนะครับ สรุปแล้วที่เรากินไปอร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ ถ้าไปเซเว่นก็ฝากซื้อกันด้วยนะครับ